อยากจะทำการบ้านด้วยเล่นเกมด้วยคำถามคือทำการบ้านก่อนหรือเล่นเกมก่อนครับ
ทำการบ้านก่อนค่ะ
ทำการบ้าน
เล่นเกมก่อนค่ะ
นี่ไม่ได้ตอบใจพี่ตั้มใช่ไหมครับ
เป็น CEO ยังไงแล้วมันยากไหมอะคะ
ตอนเด็กอะครับพี่ตั้มมีความสนใจในด้านไหนครับถึงโตมาประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้
ถ้าเราเหมือนเราเริ่มต้นด้วยแบบไงคะด้วยคนเดียวเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ไหมคะ
ช่วงที่ทำบริษัทอะครับมีพบเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วก็มีวิธีแก้ปัญหายังไงอะครับ
โอ้ถ้าพูดถึงปัญหาครับเล่า2 วันก็ไม่หมด
ผมขอได้ไหมครับ
ขอตอบได้ไหมคะ
น้องๆทุกคนเก่งมากเลยนะครับแล้วว่ากล้าคิดกล้าแสดงออกแล้วจากคำถามเนี่ยพี่กำลังมองเห็นอนาคต CEO อยู่ใน Zoom อันนี้
วันนี้ผมมานำเสนอ Kitty Hotel ที่รับฝากน้องแมวผมอยากทำเพราะน้องแมวมันน่ารักขี้อ้อน
ตอนนี้น้องการเข้าใจแมวเยอะละอาจจะต้องเริ่มรู้จักเจ้าของมากขึ้นว่าตัวเจ้าของเนี่ยเขาอยากได้อะไรอีกหรือเปล่า
ในเรื่องที่ตัวเองยังไม่มีความรู้ยังไม่มีประสบการณ์แต่อยากทำด้วยความชอบหรืออะไรก็ตามนะคะสิ่งที่หนูต้องทำก็คือหนูต้องหาข้อมูลครับลูก
จะดีแค่ไหนถ้าเราได้ร่วมสร้างอนาคตที่สดใสและเท่าเทียมให้กับเด็กๆ Below 18 Project ที่เป็นแหล่งรวบรวมผลงานไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะดนตรีภาพถ่ายและการแสดงออกความคิดเห็นอื่นๆอีกมากมายสำหรับเด็กๆมาร่วมสร้างอนาคตที่สดใสและเท่าเทียมให้กับเด็กๆด้วยกันนะครับ
ไอเดียธุรกิจคุณผมชอบนะมันตอบโจทย์ทั้งกับศิลปินนะครับนะมันก็ตอบโจทย์ผมในฐานะลูกค้าด้วยนะครับ
คือพี่มองเห็นอย่างหนึ่งคือ position ที่ว่าเราจะ protect เรื่องการบูลลี่ ส่วนตัวพี่สนใจประเด็นนี้ที่มันแตกต่างจาก NFT ของทั่วไปเนาะหรือว่าของผู้ใหญ่
ที่ชุดยี่หรือเกมทุกไกด์หนังสือที่เป็นเกมเรามาเพื่อสนุกที่หนึ่งก็หยุดผมไม่ได้ครับ
เป็นคลับเว็บไซต์บอร์ดเกมออนไลน์ออฟไลน์แนวสื่อสารสร้างสรรค์สำหรับเด็กและครอบครัวอยากให้เพื่อนๆและผู้ปกครองมีพื้นที่สนุกปลอดภัยและสื่อสารกันได้อย่างสร้างสรรค์
เจ๋งมากๆคือเป็นความคิดที่ครูพัฒน์นั่งฟังแล้วก็ยิ้มไปตลอดเลยนะเพราะว่าอยากเล่นเอง
ที่เห็นพัฒนาการมากๆเลยว่าจะทำแบบนี้ไปต่อยอดแบบนี้แต่ตอนนี้อะไรที่เชนจะแตกต่างจากคนอื่น
เคยประสบปัญหาเกี่ยวกับการที่ต้องมาพิมพ์สวัสดีวันจันทร์ไปทุกกลุ่มไหมคะ คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยสามารถกด alternate จอจานหรือ alternate ออ่างเพื่อกดสวัสดีวันจันทร์หรือว่าสวัสดีวันอังคารไปทุกกลุ่มได้ค่ะ
คนที่แบบเขามีความต้องการเฉพาะอ่ะจะแพงกว่านะ 2,000 3,000 เขายอมจ่ายนะ
มือรัวๆน้องสปายค่ะ